รับจริง
ใช่ปะ
สวัสดีครับพบกับช่องบ่าวอัดหากินหมานครับพี่น้อง มื้อนี้มี สร้าง สร้างศูนย์สร้างศูนย์ครับสร้างเพชรเจริญเพิ่นมา เช็ค ระบบให้ใหม่พี่น้อง เช็คพวกมันดังหม่องใดที่เพิ่นสิมาเบิ่งให้นะพี่น้องมาดูแลพี่น้อง
ที่แรกแกนัดวันจันทร์ กระทันหัน แล้วแกเห็นแดดมันออกแกก็เลยมาเอาไปเลย
พี่จะถอดดูให้มันหมุนเฉพาะข้างหน้ามันดังอะไรรำคาญจัง
กับคนเก่านี่ดิ
บ่นพอเห็นคลิปแล้วบ่น
ต้องให้มันดีที่สุด
อันนี้ไม่ใช่ช่างอันนี้เป็นเจ้าของอู่ สปบอกว่าจะ
เจ้าของอูเลยพี่น้อง
คุณเชษฐ์ค่ะ
นี่คือพี่เชษฐ์ครับเจ้าของอูครับเนี่ย
บริฟาย
สติกเกอร์ช่างเชษฐ์จัดให้ นี่ครับเจ้าของอู่ตัวจริง
เอาไปให้ส่งที่พุ่นก่อนเลย
เอาเอาเอา
มาดูแลลูกค้าพี่น้อง
หมดเรื่อง
รีเทิร์นเหรอ
รีเทิร์นเหรอ
เมื่อเช้าเมื่อเช้ารองผอบอก เอาป้ายแดงไปลูกไปสงสารลูก
นี่เจ๊กับ เชษก็มาจากสระแก้ว ไปซื้อวินให้ลูกค้า เขาชอบใจไหมเจ๊
อย่าขึ้นตู้นะ
โอเค
ลูกค้าบอกโอเคถูกใจ
เขาเขามีกี่คันคะ
เขามีสองคันมีคันคันเก่าอีกคันแล้วของเราคันหนึ่ง
มีรถบริษัทอยู่คัน
รถบริษัทคัน
ดมดมขึ้น นี่จะลองดูเฉย
แดน
แดนลงมาแดนลงมามันจะหมุนหนานะมึง
ที่เดี๋ยวหาย
ลองใหม่สิ อ่ะลองใหม่อีกสิ มันจะดังหรือเปล่า ท่านสป
ของโลกของโลก
ทีแรกพี่ว่านึกว่ามันจะดังไอ้พวกอันนี้ไงระบบพวกนี้ ที่ดังก๊อกก๊อกก๊อกกับโซ่ของ
ดังไอ้ตึงไปเปล่า
ไม่บางทีสูงสูงต่ำเราหนุนได้
ดังโซ่คอ
เมื่อกี้มันดังไงนี่ถอดเงียบเลย
มันกระแทก
ไหน
โซ่คอเจอเป็นสายพาน พูดเล่นนะ
ครับเหมือนเกี่ยวดันขึ้นมานี่
เออ
มันดังโซ่คอ
ได้ตรงไอ้เนี่ย
เป็นยังคือดังเหรอพี่น้อง
โซ่คอให้สูง
มันฟาดล่าง
มันบอกมันฝาดขาตุ๊กตามันบอก
ตรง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 
เก่ง
อืม
ไปน้ำเพลินบ่นี่ ฮะ ไปน้ำเจ็บบอแต่เขาไปเที่ยวสมุย
ไปบ้าไปบ้า
เราไปฝึกวิชาเนี่ย
ต้องค่อยๆ
เจ๊ก็อยากได้หรอก
ต้องค่อยๆปรับ
มีแต่ตัวผู้เจ๊จะเอาไปเหรอหรือว่าก็ตัวผู้สามแล้ว
ไม่ไม่ได้ต้องพูดแบบนี้ไปส่งงาน
โอเค
เฮ้ยดมอันนี้จะทิ้งเลยนะ
ไหนพี่
เนี่ย
อะไร
เนี่ย
หัวกะโหลก
หัวกะโหลกเนี่ย
ทำไมพี่
อย่าทิ้งนะ
มีราคา
มีราคานะ ไม่ใครมาขอช่างเป็นกิโลเสียท่าเขาเลย
อุ้ยไม่เขาจะมาขอสองหมื่นห้าแล้วผมยังตังเลอยู่นี่ เขาจะซื้อไป
ไม่ใช่ไม่ใช่มอเตอร์นะไอ้นี่ตัวเนี้ย
อ๋อ
เออ
ที่แรกผมว่าผมจะไปทำไอ้ยกคอ
ไอ้ยกคอโอ้มันใหญ่ไปนะ
ใหญ่ไหมพี่ว่า
ทำทำมันทำได้ แต่นี้พี่ว่ามันใหญ่ไป
มันเหมือนว่าถ้าเราปั๊มเฟืองใช่ไหมมันก็มาลงรวมถังกันกับนู้น
เฮ้ยแต่ของเราแยก
ไม่กันนู่นเลย
อ๋อคันโน้นได้ เห็นเขาก็ทำกันนั่นแหละแต่เดี๋ยวพี่บางทีมัน
นั่นแหละ
มันแพงอ่ะมัน เราไปทำงานอื่นดีกว่า
แค่เช็คก็เป็นหมื่นแล้วน่ะชิ้นที่แล้วน่ะ
ได้
เช็คหมดไปหมื่นกว่าน่ะลูกเดียวอ่ะ
ดูมันดู จระบีอัดไลโพดไหลเยิ่มอยู่ครับพี่น้องเอ้ยจระบี
ได้
เปียละ
ว่า
เทรนเทรน
รถที่มันไม่ติดอ๋อมันไม่ติดคอ โอ้พี่ ช่วงนั้นเนี่ยคนละเรื่องเลย
เกี่ยวมาเมื่อวาน
แล้วสเตอร์มันแค่
สี่ไร่
สิบสามตอนตัวนี้
ติดตรงไหน
เปื่อนมาเลยพี่น้องทั้งไตเนี่ย
ติดข้างล่างใช่ไหม
ช่วงบนก็มี
ข้างล่างใช่บางที
สเตอร์ผมมันสิบสามเองตัวนั้นอ่ะมันสิบสามเหมือนโซ่มันบีบ
ดีดมาอยู่ครับเล็กน้อย
เฮ้ยของพี่ก็สิบสาม
คอ ใช่เหรอทำไมใหญ่
นี่สิบสามแต่ทีนี้ช่วงระยะที่เขาวาง
ทุ่มคอน่ะ
เออช่วงวางคอคอคอเล็กเราก็วางให้สูงขึ้นดิ แสดงว่าเขาวาง
เลี่ยม
ไม่ใช่เหยียบเลี่ยมเกี่ยว
เลี่ยม
เหลี่ยม
เลี่ยมเกี่ยวเลี่ยม
เลี่ยม
เกี่ยวเหลี่ยม
สับเปลือ
เหลี่ยมเหลี่ยมโยมเลี่ยมเลย
รถบ่เฮ็ดได้มื้อนี้นี่นี่
เกี่ยวเหลี่ยมดูมันแปลว่าอะไร
ฮะ มาได้เวลาให้รถแล้วบ่เฮา ฮะ
เดี๋ยวแล้ว
แล้วยัง
ถึงงานแล้ว
แล้วแล้ว
ลูกพี่ว่าท่านไหนสร้างมูลจะเตรียมไปทางไหนนะ
เนี่ยเชื่อมโม่ จัดมาเลย
ก็ทีแรกพี่ก็เอ้ยก็โทรคุยกันโจไม่เห็นจะพูดเลยว่าจะลอง
เดี๋ยวว่ากัน
นั่นแหละ
เออ
ผมไปตลาดเขาโทรมาเร่งผม
เอาพอสักพักเอาดมไอ้นี่มา
ท่อไอเสียผมยังไม่มีเลยนะเมื่อวาน
เขาจะไปกรุงเทพ
ยังไม่ได้ว่าจะใส่ บอกลูกเต้าก็จะไปกรุงเทพ
เจ๊เขาบอกเทอร์โบยังใส่น็อตไม่หมดเลย
นั่นแหละ
ใส่แค่สองตัวเอง
เอ อ
แล้วกำลังว่าจะทำแต่ไอเดียก็เทเลอร์มารอแล้วปูบันไดรอแล้วอ้าวใส่เครื่องไปเลย
โอ้ สถานการณ์บังคับ
เราไม่ได้ตั้งตัวเลย
จับจูดขึ้นจับจูด
ไว้แต่เราจะมีเวลาปรับไปอีกเยอะ
เอามือเนาะซับเปลือ
มือเข้าไปเกี่ยวเลย
ไปแซวมือเนาะ
นี่ผมว่ากำลัง
ซับเปลือ จัดแล้วมือ
กำลังจะตัดให้ซื้อเหล็ก
โอ้
แล้วเดี๋ยวตัด ตัดอยู่ประมาณนี้ ตัดใช่ประมาณนี้
ตัดปากไหมคิดเป็นแบบปากกระดก
ดอกเด็กดอกเด็ก
ดอกแดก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 
ปาน
สับเปลือกันเทียดมาจันวะ สับเปลือดัมซิ่งโอ้ เปลี่ยนเมื่อเอวมันเสือนี่ ขำมืดมือ
ครับเอวขาเปลี่ยนขา
นั่งนั่งเดินเดินเดี๋ยวก็ค่ำ ได้เวลาเลิกงานแล้วครับ
เฮ้ยแต่ตรงนู้นต้อง
นี่ก็บ่ายสองจะบ่ายสามเลยพี่น้องไม่รู้บ่ายสามเลย
ถ้าดึงมานี่
เดี๋ยวเราก็หอดเวลาเลิกอีกแล้ว
สาย control มันต้องมาตรงนี้แหละลง สายอะมันจะมาเข้าตรงนี้แหละ
ครับมันนี่ก็เจ้าของอูมาเบิ่งมาแย่งให้พี่น้อง
เนี่ยผมว่า
หลังจากที่ไปเกี่ยวมาเมื่อวาน เพราะว่าเมื่อวาน
ขาไปสอง
ไปเกี่ยวมาครับ
ผมว่าจะดึง
มันมีปัญหาอะไรนิดๆหน่อยๆพี่น้องเพิ่นก็มาบอกมาแนะนำให้นะพี่น้องเนาะ เอา
เบียร์เบียร์
ครับ
สายมันขึ้น
บางอูก็บ่ได้มาเบิ่งเด้อพี่น้อง บางอูก็มาเบิ่งให้ครับถือว่าโอเคอยู่ครับผม ดูแลลูกค้าใช้ได้
ต้องตัด
ผู้ใดสนใจก็ติดต่อได้ครับผม
ได้
ต้องนิดนึงก็
สองพันยี่สิบเอ็ด เพชรเจริญการช่าง สนใจติดต่อได้ครับนี่มีเบอร์โทรให้ครับ
ห้อยห้อยได้อย่างนี้เลยนะ
เบอร์โทรเบอร์โทร เอา เย็นอยู่นะครับ
ตรงนี้
โอ้
ต้องบอกเบอร์โทรตอนนี้
สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีพี่น้อง สวัสดีครับ